ตอนที่ 39 จิวยี่คิดฆ่าขงเบ้ง ที่พักของจิวยี่
เชิญท่านอาจารย์ขงเบ้งตามสบายนะ
บัดนี้โจโฉยกทัพมา นายของเรายังไม่ได้ตัดสินใจ ทุกคนคอยฟังท่านอยู่ เอาไง
โจโฉอ้างรับสั่งเราจะขัดขวางไม่ได้ยิ่งกว่านั้นกำลังทหารก็เข้มแข็งยิ่งนักยากที่เราจะต้านทานได้หากขืนดันทุรังสู้ก็มีแต่จะพ่ายแพ้ฉะนั้นยอมสวามิภักดิ์ซะจะดีกว่านะ
อันนั้นแต่กังตังก่อตั้งมา3 ชั่วอายุคน พวกเราต่างหวังพึ่งท่านที่จะรักษาไว้ให้มั่นคง เหตุไฉนยายท่านกลับจะยอมแพ้โดยง่ายดายเช่นนี้
กังตังมีหัวเมืองใหญ่ถึง6หัวเมืองราษฎรมากมายจะเดือดร้อนจากภัยสงครามข้าจึงตัดสินใจเช่นนี้ยังไงเล่า
แต่เราตั้งอยู่ในชัยภูมิที่มั่นคง ใช่ว่าโจโฉจะเอาชนะได้โดยง่ายนะ
<laughs> น่าขบขันที่ท่านโลซกไม่ได้รู้เหตุการณ์ที่แท้จริงของบ้านเมืองในทุกวันนี้
อ้าวฉะไหนท่านขงเบ้งจึงได้กล่าวแมวแมวเช่นนี้ล่ะ
ก็ข้าเห็นว่าที่ท่านจิวยี่ปลงใจไปยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉนั้นเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้ว
นี่แสดงว่าท่านขงเบ้งเนี่ยเป็นคนรู้การรู้ประมาณโดยแท้นะเนี่ย
โจโฉเป็นยอดทางทหารยากนักที่ใครในใต้ฟ้าจะต้านทานได้ก็เหลือแต่ท่านเล่าปี่คนเดียวที่ไม่รู้จักประมาณตนจนต้องกระเด็นไปอยู่กังแฮ
ว่านายตัวเองซะงั้น
ฉะนั้นที่ท่านจิวยี่ยอมสวามิภักดิ์เพื่อรักษาบุตรภรรยาและทรัพย์ก็เป็นการสมควรยิ่งนักแม้แผ่นดินจะสูญสิ้นก็เป็นเรื่องของฟ้าประกาศสิทธิ์จะคิดเป็นอื่นได้อย่างไรใครจะยินยอมพร้อมใจไปอ่อนน้อมต่อไอ้โจรปล้นแผ่นดินก็ช่างแต่นายของข้าเห็นทีจะไม่ยอมคุกเข่าตามเป็นแน่ดื้อดึงแท้ๆแต่ข้าน่ะมีอุบายอย่างหนึ่งซึ่งไม่ต้องลำบากต้องต้อนฝูงแกะขนผ้าแพรไปบรรณาการต่อโจโฉไม่ต้องยกดินแดนไม่ต้องมอบตราแผ่นดินไม่ต้องข้ามน้ำไปด้วยตนเองเพียงแค่ส่งทูตนำคนสองคนไปมอบให้โจโฉทหารร้อยหมื่นของโจโฉก็จะรื้อค่ายถอนธงกลับไปเอง
คนสองคนนี้เป็นผู้ใดจึงสามารถทำให้โจโฉยกทัพกลับไปได้
เป็นโฉมสครานสองนางแห่งกังตังที่โจโฉปักใจ
แล้วสองนางที่ว่านั่นเป็นใครอ่ะ
ก็คือไต้เกี่ยวและเสียวเกี่ยวสองพี่น้อง
ฮะไหนท่านลองอธิบายความเป็นมาให้ข้าประจักษ์สิข้าจะได้ไม่ต้องกล่าวหาว่าท่านเป็นปราชญ์ผู้พูดจาทรงเดช
โจโฉได้สร้างปราสาทใหญ่ไว้เป็นเรือนตายที่ริมแม่น้ำเจียวโหให้ชื่อว่าปราสาทนกยูงทองแดงแล้วให้เสาะหาหญิงงามจากทั่วทุกถิ่นมาเลี้ยงเอาไว้เป็นนางบำเรอโจโฉรู้ข่าวมานานแล้วว่าที่กังตังมีพี่น้องสองสาวผู้พี่ชื่อไต้เกี่ยวผู้น้องชื่อเสี่ยวเกี้ยวเป็นบุตรีของเกี้ยวกงพี่น้องสองสาวเนี่ยงามจนกระทั่งปลาในน้ำได้เห็นก็หลงชมจนจมน้ำตายโจโฉถึงกับตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าความปรารถนาข้อแรกคือพิชิตดินแดนทั้งสี่คาบสมุทรให้จงได้ข้อที่สองคือได้สองโฉมงามแห่งกังตังนี้มาไว้เป็นนางบำเรอในปราสาทนกยูงทองแดงถ้าสำเร็จสมประสงค์ทั้งสองประการนี้แล้วถึงจะตายก็ไม่เสียดายฉะนั้นท่านเอาทองสักพันตำลึงไปซื้อลูกสาวสองคนนี้ส่งไปให้โจโฉ เรื่องยุ่งยากก็จบลงโดยพลัน
ไอ้โจรโจโฉนี่มันหยามกันเกินไปแล้ว
แค่ยกผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเพียงสองนางเนี่ยทำให้ท่านโมโหได้ถึงเพียงนี้เชียวเหรอ
ท่านไม่รู้หรือว่านางไต้เกี้ยวเป็นภรรยาม่ายของท่านซุนเซ็กส่วนนางเสียวเกี้ยวเป็นภรรยาของข้าเองไอ้โจโฉกับข้าไม่อาจจะอยู่ร่วมฟ้ากันได้ไม่มันก็ข้าต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
วันรุ่งขึ้น
โจโฉยกทัพมาหยามเราถึงกังตังไม่ทราบว่านายท่านคิดจะจัดการเรื่องนี้เช่นไร
แล้วท่านคิดอาจประการใดล่ะ
ความคิดเห็นของข้า
ท่านกล่าวได้ตรงกับใจของข้ายิ่งนัก
โอ้ยยัง
ยังไม่ได้พูด
ไอ้โจโฉคือโจรปล้นราชวงศ์เห็นชอบที่ท่านทั้งหลายจะร่วมกันกำจัดคนชั่วเช่นนี้ให้หมดไป
ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องที่สุดด้วย
โจโฉปราบหัวเมืองทั้งสี่ทิศโดยอ้างรับสั่งจึงมีศักดานุภาพมากขึ้นกังตังที่สามารถต้านโจโฉได้ก็โดยมีแม่น้ำขวางกันเท่านั้นแต่บัดนี้โจโฉมีเรือรบเรือไล่พร้อมสับนับพันพันลำถ้าบุกตีเราทั้งทางบกและทางน้ำเราจะต้านไหวเหรอ สู้ยอมสวามิภักดิ์ไปก่อนแล้วจึงค่อยคิดอาจแก้ไขกันในภายหลังดีกว่า
ท่านทั้งหลายล้วนใช้สติปัญญาร่วมกันมาจึงได้ไว้ซึ่งแผ่นดินกังตังนี้เป็นมรดกตกทอดกันมาจนบ้านเมืองของเราเจริญเป็นอเนกอนันต์ชอบที่ท่านทั้งหลายจะปกป้องคุ้มครองใต้ฟ้ากังตังนี้ไว้การที่ไอ้โจรยกทัพลงมานี้มันผิดตำราพิชัยสงครามโดยแท้เพราะเมืองเหนือก็ยังไม่ได้สงบราบคาบมาเทงและหันซุยก็ยังหึ่มอยู่เบื้องหลังจึงผิดตำราพิชัยสงครามข้อหนึ่ง ทหารโจโฉไม่ชำนาญการรบทางเรือหารสู้ชาวง่อกกผู้ชำนาญทางเรือนี่มันก็ผิดตำราพิชัยสงครามอันหนึ่งขณะนี้เป็นฤดูหนาวทหารต้องข้ามแม่น้ำข้ามทะเลสาบมาในระยะทางอันแสนไกลย่อมจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอันมากนี่มันก็ผิดตำราพิชัยสงครามทัพของโจโฉรบผิดพิชัยสงครามมากมายหลายประการเช่นนี้ถึงจะมีกำลังมากมันก็ต้องปราชัยแน่แท้วันนี้แหละเป็นวันของพวกเราที่จะจัดการกับโจโฉ ขอทหารฝีมือดีให้ข้าแค่ 2-3 พันคนเท่านั้นข้าจะยกไปปากน้ำกังแฮเอาชนะศึกให้จงได้
ท่านพูดได้ตรงใจข้านักฟ้าส่งท่านมาช่วยข้าแท้ๆเฮ้ย ถ้ามีขุนนางผู้ใดยังคงพูดให้ยอมสวามิภักดิ์ต่อไอ้โจรโจโฉมันจะเป็นเหมือนโต๊ะตัวนี้ขอประกาศให้ท่านจิวยี่เป็นแม่ทัพใหญ่นำทัพกำจัดไอ้โจรชั่วโจโฉ
ขอให้ท่านขุนนางทุกท่านพร้อมกันณค่ายชายน้ำในวันพรุ่งนี้ห้ามสายห้ามขาดห้ามลาเด็ดขาด
ที่พักของจิวยี่ ครั้นจิวยี่กลับถึงที่พักแล้วจึงให้เชิญขงเบ้งมาหารือ
วันนี้กังตังตัดสินใจรบกับโจโฉเป็นเด็ดขาดแล้วข้าจึงอยากจะได้คำแนะนำอันสูงส่งจากท่าน
ท่านซุนกวนยังไม่ค่อยสบายใจข้าจึงยังไม่สามารถจะวางแผนใดๆให้เด็ดขาดลงไปได้หรอก
เหตุใดท่านจึงคิดเช่นนั้นเล่า
ท่านซุนกวนวิตกแต่ว่าทหารเรามีน้อยจะสู้เขาไม่ได้ ขอท่านจงไปพูดให้นายท่านสบายใจอย่าได้สะดุ้งระแวงแคลงใจแล้วการใหญ่ทั้งปวงของเราจะต้องสำเร็จในที่สุด
งั้นข้าจะรีบไปพูดกับเจ้านายให้ท่านได้สบายใจ
จวนซุนกวน
ท่านจิวยี่มาหาข้าตอน สองทุ่มสิบห้า ต้องเป็นธุระด่วนและสำคัญมากใช่ไหม
พรุ่งนี้ข้าจะระดมพลแล้วข้าอยากทราบว่านายท่านยังมีความวิตกกังวลเรื่องใดอยู่อีกหรือไม่
ข้าวิตกก็อยู่แต่เพียงว่าโจโฉมีกำลังมากฝ่ายเรามีกำลังน้อยเกรงจะสู้ไม่ได้เท่านั้นเรื่องอื่นน่ะไม่มีหรอก
ข้อนี้ขอนายท่านอย่าได้เป็นกังวลไปเลยโจโฉล้วนมีแต่ทหารเชลยศึกจำใจรบและก็อิดโรยกันหนักหนาแล้วถึงจะมีจำนวนมากมายเท่าไหร่ก็ไม่น่ากลัว ขอข้ามีทหารเพียง 50,000 ก็สามารถเอาชนะได้แล้วขอนายท่านอย่าได้วิตกกังวลใดๆไปเลย
คำชี้แจงของท่านนั้นขจัดความระแวงแคลงใจของข้าจนหมดสิ้นพวกเตียวเจียวทำให้ข้าผิดหวังนักมีเพียงท่านเท่านั้นที่รู้ใจข้า
เมื่อนายท่านสบายใจแล้วข้าขอตัว นายท่านพักผ่อนเถอะนะขงเบ้งอ่านขาดถึงขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
ที่พักจิวยี่
ขงเบ้งล่วงรู้ความคิดของนายเราเพียงนี้นานไปต้องเป็นอันตรายต่อกังตังของเราเป็นแน่ เราจึงควรรีบฆ่ามันโดยเร็ว
ไม่ได้นะท่านเวลานี้เรายังปราบชอชอไม่ได้เลยคืนค่าขงเบ้งอีกไม่เท่ากับตัดแรงเราเหรอ
ขงเบ้งช่วยเล่าปี่อยู่วันข้างหน้าต้องเป็นภัยมหันต์แน่นอน
จูกัดจินพี่ชายของขงเบ้งอยู่ที่นี่เราน่าจะใช้เขาไปเกลี้ยกล่อมขงเบ้งมาเป็นพวกของเราจะเข้าท่ากว่าไหมท่าน
งั้นท่านรีบไปตามมาเลย ขงเบ้งน้องชายท่านคู่ควรกับตำแหน่งที่ปรึกษาองค์ฮ่องเต้แต่กลับลดตัวไปรับใช้เล่าปี่บัดนี้ขงเบ้งอยู่กังตังของเราจึงอยากขอให้ท่านไปเกลี้ยกล่อมสองพี่น้องจะได้อยู่ด้วยกันในอาณาจักรง่อก๊กของเราดีไหม
นับแต่ข้ามาอยู่กับกังตังยังไม่เคยสร้างความชอบเลยแม้แต่ครั้งเดียววันนี้นับเป็นเกียรติที่ท่านแม่ทัพมีบัญชาช่วงใช้ข้าจูกัดกินจะขอรับใช้อย่างเต็มความสามารถแทนคุณข้าว
เวลาต่อมา
เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
ข้าหมายไปเกลี้ยกล่อมเขาแต่กลับถูกเขาเกลี้ยกล่อมให้ทิ้งนายเราซะเอง
แล้วท่านว่าอย่างไร
ท่านซุนกวนชุบเลี้ยงข้ามาข้าจะละทิ้งไปได้อย่างไรเล่า
วันรุ่งขึ้นจิวยี่เคลื่อนทัพจากปากน้ำซังกังมุ่งปากน้ำกังแห่โดยมีโลซกและขงเบ้งร่วมไปด้วยจนกระทั่งมาตั้งค่ายอยู่ที่ปากน้ำซังกัง
ข้าทราบมาว่าคลังเสบียงของกองทัพโจโฉอยู่ที่เขาจู้เทียนซานท่านเคยอยู่แถบนั้นมานานคงรู้จักภูมิประเทศเป็นอย่างดีจึงใคร่ขอแรงท่านกับกวนอูเตียวหุยและจูล่งให้ช่วยกันยกไปทำลายคลังเสบียงของโจโฉซะข้าจะช่วยทหารท่านหนึ่งกองพันปฏิบัติการเลย
ข้าจะเร่งเคลื่อนทัพไปเขาจู้เทียซานทันที
ถ้าได้ขงเบ้งไปตัดเสบียงโจโฉด้วยประสงค์สิ่งใดกันแน่
ขงเบ้งเป็นมหาภัยของเราในภายหน้าแน่ข้าจึงยืมมือโจโฉฆ่ามันแทนเพื่อกันข้อคารหา
แต่ว่าท่านยกทัพไปครั้งนี้คิดว่าจะกระทำการได้สำเร็จหรือไม่
ท่านไม่ต้องเป็นกังวลแทนข้าศึกครั้งนี้อย่างไรเสียก็ต้องสำเร็จ
แล้วอะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจเช่นนั้น
เพราะข้าชำนาญการรบในทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือบนบกไม่เหมือนกับจิวยี่ที่รบเป็นแต่ทางน้ำเท่านั้นที่จิวยี่ใช้ข้าไปตีคลังเสบียงโจโฉในครั้งนี้น่ะก็เพราะจิวยี่รบบนบกไม่เป็นนั่นเอง
เฮ้ยไอ้ขงเบ้งมันบังอาจหมิ่นว่าข้ารบทางบกไม่เป็นข้าจะแสดงฝีมือให้มันดูไปบอกมันไม่ต้องยกไปแล้วข้าจะยกไปตัดเสบียงไอ้โจโฉเอง
โปรดติดตามในตอนต่อไปขอรับ